ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนสร้างภูมิให้ร่างกาย วัคซีนสู้โควิด
จังหวัดนครนายกบริจาคโลหิตให้กับเหล่ากาชาดเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นจำนวนมาก โดยมีผู้แสดงตนเข้ามาร่วมบริจาคเป็นจำนวนมาก ได้โลหิต สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ ซีซี ที่หอประชุมอเนกประสงค์อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก นายอำพล อังคภาพร ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกได้เดินทางให้กำลังใจแก่ผู้บริจาคโลหิตให้กับเหล่ากาชาดจังหวัดนครนายก โดยมีนายวิชัยบุญมีนายอำเภอเมืองนครนายกพร้อมคณะให้การต้อนรับ ทั้งนี้เหล่ากาชาดจังหวัดนครนายกได้รับการประสานจากศูนย์บริจาคโลหิตแห่งชาติ สาขานครนายกว่าปัจจุบันโลหิตที่ได้รับจากผู้มีจิตศรัทธาได้ร่วมบริจาคทั้งในและนอกสถานที่มีปริมาณไม่เพียงพอต่อการให้บริการ เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ผู้ว่าราชการและอำเภอเมืองนครนายกจึงได้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันประชาสัมพันธ์เชิญชวนผู้สนใจแสดงตนบริจาคโลหิตจำนวน เจ็ดสิบ ราย และได้รับโลหิตจำนวน ห้าสิบห้า ราย ได้โลหิตจำนวน สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ ซีซี ซึ่งจะได้นำไปช่วยเหลือผู้ป่วยต่อไป ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด
Audio Jungle.